ที่นี่นะคะคือวัดพิพัฒน์มงคลค่ะ ถือว่าเป็นวัดสวยที่งดงาม ด้านศิลปะแบบล้านนาค่ะ เชื่อว่าใครที่ได้เห็นภาพของวัดแห่งนี้ ก็คงอยากจะไปเยือนด้วยตัวเองสักครั้ง สำหรับวัดพิพัฒน์มงคลนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยค่ะ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอทุ่งเสลี่ยมประมาณ สาม กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวเมืองสุโขทัยประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนั่นเองค่ะ เดิมทีนะคะ วัดแห่งนี้เป็นเพียงวัดร้างที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา สันนิษฐานว่ามีอายุราว เจ็ดร้อย ปีค่ะ แต่ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีอื่นๆ พบเพียงรากฐานอุโบสถและเจดีย์โบราณเท่านั้นค่ะ ที่จมอยู่ใต้พื้นดินลึกลงไปประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ในพื้นที่บริเวณส่วนกลางของวัดในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้นะคะ วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีค่ะ ทั้งการเป็นศาสนสถานและแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม ด้วยสิ่งก่อสร้างต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่วัด ส่วนใหญ่จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยล้านนาที่มีเอกลักษณ์ค่ะ มีความวิจิตรงดงาม เพียงแค่เดินชมด้านนอกให้ทุกจุด ก็อาจใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยทีเดียว ไฮไลท์สำคัญที่สุดของวัดแห่งนี้ นั่นก็คือมหาวิหารหลวงพ่อทองคำ รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบล้านนา ที่ด้านในประดิษฐานหลวงพ่อทองคำ หรือพระพุทธสุโขโพทองค่ะ ซึ่งข้อมูลจากวัดได้กล่าวไว้ว่า หลวงพ่อทองคำที่ประดิษฐานภายในวัดพิพัฒน์มงคล มีขนาดต่างๆค่ะ รวมทั้งหมดหลายสิบองค์ เป็นพระพุทธรูปโบราณที่มีสินแร่ทองคำโบราณล้อมรวมอยู่ในองค์พระหนักหลายกิโลกรัมค่ะ พุทธศิลปะสุโขทัยเชียงแสน ปางมารวิชัยค่ะ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีเทพรักษา เมื่อผู้ศรัทธาได้มากราบขอพรแล้ว ย่อมสำเร็จสมปรารถนาค่ะ ดุจวัดพิพัฒน์มงคล เดิมเป็นทุ่งนาป่าร้าง ได้รับการก่อสร้างมานานถึง สามสิบ ปี ในอดีตเคยมีที่ดิน ยี่สิบ ไร่ ปัจจุบันได้ขยายเป็น สองร้อยสาม ไร่ค่ะ สำเร็จสวยงามตามศิลปะวัฒนธรรมล้านนา ศรัทธาสาธุชนมากราบไหว้ขอพรเป็นประจำทุกวัน ใกล้กับมหาวิหารหลวงพ่อทองคำ ก็จะเป็นพุทธวิหารลายคำค่ะ ที่นับว่าเป็นสุดยอดศิลปะล้านนาอีกหลังหนึ่งของวัดเลยทีเดียว โดยเป็นวิหารที่ผสมผสานศิลปะของวิหารไทลื้อในเมืองเชียงรุ้งค่ะ แคว้นสิบสองปันนา ประเทศจีนนั่นเอง และวิหารที่หลวงพระบางที่ประเทศลาวค่ะ วิหารหลังนี้นะคะ สร้างด้วยไม้สักทองที่มีอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปีทั้งหลัง มีความกว้าง สิบห้า เมตร แบบย่อมุมค่ะ ความยาว สามสิบสอง เมตร ฐานเป็นปูนบัวคว่ำค่ะ ฝาผนังบุสองชั้น หลังคาก็ลดหลั่นสามมุก สองชายคา ตัวเรือนก็ประดับด้วยช่อฟ้า ใบระกาและก็หางหงส์ แกะสลักลงลักปิดทองคำแท้ค่ะ เก้า สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ด้านในก็ประดิษฐานหลวงพ่อทันใจค่ะ ขนาดหน้าตัก สิบหก นิ้ว อายุประมาณ สี่ร้อย ปี มีพุทธลักษณะทรงเครื่อง เทิดกษัตริย์ปิดทองคำแท้ค่ะ ด้านหน้าพุทธวิหารลายคำ นั่นก็คือพระบรมธาตุเจ้าจอมล้านนา ตั้งอยู่ส่วนกลางของวัดค่ะ พระบรมธาตุแห่งนี้ก็มีอายุเกือบ เก้าร้อย ปี ซึ่งบริเวณนี้เดิมเป็นเนินตามังกรใจกลางอารามด้วยค่ะ ไม่ไกลจากนั้นก็มีพระธาตุ สิบสอง จอมนักษัตริย์ พระธาตุประจำปีเกิดให้ได้ไปสักการะเพื่อความสุขความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุจอมเพชร ประจำปีเกิดปีชวด พระธาตุจอมแก้ว ประจำปีเกิดฉลู พระธาตุจอมแสง ประจำปีเกิดขาน พระธาตุจอมเงิน ประจำปีเกิดเถาะค่ะ พระธาตุจอมคำ ประจำปีเกิดมะโลง พระธาตุจอมโกฏ ประจำปีเกิดมะเสง พระธาตุจอมตื้อ ประจำปีเกิดมะเมีย พระธาตุจอมแจ้ง ประจำปีเกิดมะแม พระธาตุจอมยอด ประจำปีเกิดวอก พระธาตุจอมชัย ประจำปีเกิดระกา พระธาตุจอมดวง ประจำปีเกิดจอค่ะ และพระธาตุจอมธรรม ประจำปีเกิดกุลนั่นเอง นอกจากจะไปสักการะหลวงพ่อทองคำ หลวงพ่อทันใจ และขอพรพระธาตุปีเกิดแล้ว ก็ยังมีพระพุทธรูปสำคัญอีกหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิหาร หอพระ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทองแสน หลวงพ่อเงินแสน พระพุทธรูปอายุกว่า สี่ร้อย ปี ประดิษฐานในหอมนเทียนธรรม หลวงพ่อทองทิพย์ อายุกว่า สี่ร้อย ปี ประดิษฐานในหอพระทองทิพย์ค่ะ พระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระธาตุรากขวัญ หรือว่าไหปลาร้านะคะ ที่สมเด็จพระสังฆราชฝ่ายสยามวงศ์ในนครแคนดี้ ประเทศศรีลังกา ได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดพิพัฒน์มงคล เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ประดิษฐานด้านบนหอทิพย์วิมาน หรือว่าหลวงพ่อเงินเหลือค่ะ ประดิษฐานในมหาศาลา และยังมีพระอุโบสถที่ประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงาม และภายในบริเวณวัดก็ยังมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยค่ะ มีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับสวยๆ พืชสมุนไพร พืชสวนครัว มีมุมให้เดินเล่นแล้วก็พักผ่อนอีกมากมาย อีกทั้งยังมีการจัดสถานที่ให้ชาวบ้านสามารถนำสินค้ามาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งอาหารต่างๆ ของฝากไปจนถึงผลิตผลทางการเกษตรด้วย นับว่าที่วัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้เป็นทั้งศาสนสถานให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามาสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญทำทาน ขอพรเพื่อความสิริมงคล และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอีกแห่งหนึ่งของอำเภอทุ่งเสลี่ยม และจังหวัดสุโขทัยค่ะ ด้วยความงดงามของพุทธศิลป์แบบล้านนาที่มีเอกลักษณ์อย่างมาก ทำให้ในทุกวันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนกันไม่ขาดสายเลยทีเดียว